Hello everybody สำบายดีทุกคนจ้า พบกับ Mandy คือเก่าจ้า มาจ้ามาจ้า วันนี้นำเสนอ กินข้าวผัดนะคะ วันนี้นะคะทำข้าวผัดกินจ้า ข้าวผัดแซ่บๆนะคะ fried rice <laughs> มาจ้านำเสนอกินข้าวผัดนะคะทำแล้วก็ต้องมากินจ้า วันนี้ว่างจ้าวันนี้ว่างนะคะ ก็เลยมาทักทายนะคะ ทักทายเพื่อนๆทุกๆคนจ้า มากินข้าวผัดนะคะทำแล้วก็มากินจ้า อืม very yummy ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ คลิปทำกับข้าวก็จะเป็นคลิปบ้านๆนะคะ คลิปบ้านๆที่ทำกับข้าวทุกวันกินทุกวันนะคะ บางทีก็จะทำขนมเยอะหน่อย ชอบกินขนมพักเนี้ย พักนี้ชอบของหวานนะคะ พักนี้นะคะ อืม วันนี้ทำข้าวผัดอร่อยมาก ข้าวผัดปลากระป๋องแซ่บหลาย บางที เรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เราก็บางทีก็หาแบบว่า ของมาทำกับข้าวเครื่องก็ไม่ครบ เราก็มาดัดแปลงเอานะคะ เราก็มาดัดแปลงเอาว่าเราจะทำเมนูไหน อย่างบางประเทศเนี่ย ไม่มีของไทยขายเลย มีแต่พวกปลากระป๋องมีพวกอาหารกระป๋องพวกเนี้ย แล้วก็มาดัดแปลงเอาเนี่ยปลากระป๋องมาทำข้าวผัดจ้า อร่อยนะคะ ไม่จำเจนะคะ อย่าดูถูกปลากระป๋องนะ มาทำได้หลายเมนูนะเพื่อนๆทำได้หลายเมนูมากเลย ไม่ว่าจะต้มเส้น ไม่ว่าจะต้มยำ ไม่ว่าจะทำน้ำพริก ไม่ว่าจะยำ ไม่ว่าจะทำข้าวผัด อืม ไม่ว่าจะทำเอาเอาไปทำสปาเกตตี้ อร่อย อืม อร่อยมาก เดี๋ยวจะทำสปาเกตตี้เนี่ย สปาเกตตี้ปลากระป๋อง เมืองนอกมันมีชีสใช่ไหมล่ะ เราก็ใส่ชีสเข้าไปด้วย โอ้ย perfect <laughs> ทำอาหารมันมีพวกเครื่องฝรั่งเราก็ทำฝรั่ง อาหารไทยผสมอาหารฝรั่งเข้าไปมันก็อร่อย เนี่ยทำง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมาก อร่อย กับข้าวก็จะเป็นกับข้าวบ้านๆธรรมดามากเลยจ้า เพราะว่าต้องกินทุกวันนะคะ อาหารอีสานมั่งอาหารไทยมั่งอาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่นมั่ง อาหารจีนมั่ง ปะปนกันไปเพราะว่า กินทุกวัน ทำอาหารกินก็ เพราะที่บ้านอยู่กันสามคนที่บ้านอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก ลูกก็กินอีกอย่างหนึ่งสามีก็กินอีกอย่างตัวเองก็กินอีกอย่างหนึ่งแบบเนี้ย ก็เลยทำอาหารหลายอย่างก็เลยได้ดูหลายอย่างหลายแนวทำให้ได้ดูหลายอย่างหลายแนว ไม่จำเจนะคะอาหารมีเยอะแยะมากมายนะคะ ถูกแพงก็กินจ้า มีกินก็กินนะคะ เนี่ยวันนี้ทำ ข้าวผัดปลากระป๋องเนี่ยอร่อยมากง่ายๆ ทำง่ายๆข้าวผัดเนี่ยปลากระป๋องเอามาทำข้าวผัดแล้วมันกินได้เยอะ มันเจริญอาหาร อร่อยมาก ขอพูดภาษากวางตุ้งนิดหน่อยนะคะ ฮัลโหลตายก้าโหอย่าให้ง้อ Mandy อ่ะ <laughs> จะอยากไปกาตาหางอะกันเนี่ย <laughs> 遲多幾日我就唔化到妝噶啦，成個成個月啊化唔到妝，就話可能就見唔到大家噶啦，唔方便噶。因為我要做手術啊，做眼手術啊，啊白內障啊，白內障啊，係咪叫咗？ <laughs> ก็อาทิตย์หน้าตอนนี้ก็ว่างแล้วก็เลยมาแต่งหน้าขำๆให้ดูนะคะ ดูแบบ สนุกสนานแล้วกัน ดูแบบเพลินๆสนุกสนานแล้วกัน บางทีก็เครียดเหมือนกันนะบางทีก็เครียดเราก็หาแบบ อะไรที่มัน อ่า ไม่เครียดทำนะคะ ไม่เครียด เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี้ย จะไม่ว่างนะอาทิตย์หน้าจะไป อ่าผ่าตัด อาทิตย์หน้าจะไปผ่าตัดก็เลย มันจะแต่งหน้าไม่ได้สักเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งแต่งหน้าไม่ได้จ้ะก็เลยมาออกมาทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะไม่ทำกับข้าวไม่ได้นะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หน้าก็อาจจะไม่ได้ทำกับข้าวเดี๋ยวดูก่อน ดูหมอว่าหมอจะว่ายังไง เพราะว่าต้องทำกับข้าวกินทุกวันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวรอดูหมอก่อน จะถามหมอดูก่อนว่าทำกับข้าวได้ไหมเพราะว่างานหนักเราทำไม่ได้ จะก้มก็ก้มไม่ได้ใช่ไหมล่ะผ่าตัดใช่ไหมล่ะ สระผมก็สระไม่ได้อย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะเขาห้ามสระผม ประมาณหนึ่งอาทิตย์ห้ามสระผมแล้วก็ อาจจะไม่แต่งหน้าไม่ได้เนี่ย แต่งหน้าไม่ได้เดี๋ยวดูก่อน ไปถามหมอก่อนว่าหมอจะว่ายังไง แต่ว่าทำกับข้าวนี่จะทำกับข้าวได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสงสัยจะทำกับข้าวไม่ได้แล้วหนึ่งอาทิตย์เนี่ย สงสัยต้องลาหยุดแล้วจ้ะ 我可能就放假一個禮拜啊，要去做手術啊。又唔化得妝啦。 <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้การติดตามนะคะ ชอบทำกับข้าวง่ายๆ เอาที่เข้าใจง่ายๆ อืม ไม่ต้องเรื่องมากอะไร ไปดูคลิปคนอื่นเนี่ยเขาถ่ายยาวมากเลยคลิป คลิปของ Mandy น่ะสั้นมากแล้วนะ สั้นมาก คลิปของคนอื่นนะครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะ ที่เขาทำกับข้าว ที่เขาถ่ายทำคลิปทำกับข้าวครึ่งชั่วโมงขึ้นไป ทำกับข้าวง่ายๆแต่ว่า เวลายาวมาก <laughs> เราเคยเข้าไปทำเออเคยเข้าไปดูคลิป สำหรับคนที่เขาทำกับข้าวอะนะ ไปดูว่าเขาทำคลิปยังไงอะไรแบบไหนนี่ไง เราดูแล้ว เวลามันนานมากเราดูเราดูแล้วเหมือนกับว่ามันยากใช่ไหมล่ะเหมือนกับว่ามันยากที่จริงแล้วมันง่าย มันไม่ยากอะไรแต่ว่าทำเวลาให้มันยาวขึ้นไปอีกนิดนึงเออเพื่อว่าจะได้มีโฆษณาเข้า ถ้าคลิปเป็นสั้นไปเนี่ย โฆษณาก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมล่ะ อย่างคลิป Mandy เนี่ยอย่างมากก็ยี่สิบกว่านาทีประมาณนี้แหละยี่สิบห้านาทียี่สิบกว่านาทีแล้วก็สิบกว่านาที ไอ้ส่วนมากแล้วจะแปดนาทีเก้านาทีสิบนาทีประมาณนี้แหละทำกับข้าว เพราะว่าเราต้องตัดให้มันแบบให้มันสั้นหน่อย อืมเราไม่เอายาวจนเกินไป โอเคจ้า ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า เอาไว้คลิปหน้า เอาไว้หายดีแล้วค่อยมาทักทายกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากๆที่รับชมจ้า ไปแล้วจ้า